สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางมาหาปู่ 578 ครับ พามารับชมลาวพัฒนา นะครับ วันพุธที่ 31 มกราคม 2567 นะครับ วันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะครับ วิ่งรูดก็ถือว่าแม่นเด้อครับผม 4 กับ 5 นะครับ มา 84 นะครับ จับคู่กับแม่นครับ เบิ้ล 99 นะครับ มา 99 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาเดินทางมารับชมนะครับผม พา FC มารับชม มาฟังนำกันนะครับ มาหาปู่ ให้ปู่เขียนให้นะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาวันพุธที่ 31 มกราคม 2567 เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ก่อนลุ้นรัฐบาลไทย ลุ้นลาวพัฒนาก่อนนะครับท่านผู้ชม มาฮอดมาถึงแล้วครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เอานะครับท่านผู้ชม นะครับ วิ่งรูด 4 กับ 5 มา 84 เบิ้ลปู่ 99 สามตัวเกือบแตก 399 เนาะปู่เนาะ
น่าจะเป็น 499 เนาะ เดี๋ยว 4 ใส่
ครับผม <laughs> เอา
ก็ว่าเว้าอยู่ เลขประจำวันจันทร์น่ะมันอยากไปนำกัน
ครับ
อย่าเผลอ วันศุกร์ไปนำกัน ลองทอง วันจันทร์
ปู่ วันศุกร์กับ 22 วันจันทร์กับ 99
<laughs> ว่าบ่ป๋าจะป๋าเลขวันกันยังวะ
ครับผม
เลขลาวนี่ต้องเอาเลขวันไปใส่ บ้านนี้เลขมันเป็นหยังคือเป็นจังซั่น
มาแต่เบิ้ลเนาะปู่เนาะ
มันคือเป็นจังซั่นบ้านนี้เลข
ครับ ของวันพุธนี่ปู่
บ่เหลือดอก
เข้าอีกบ่ปู่
เข้าอีก
<laughs> ท่านผู้ชม 399 เนาะ
758 499
ครับ ได้ 9 กับ 0 7 บวก 2 ได้ 9 กับ 0 ครับปู่ ได้ 9 กับ 0 โอ้
บ่เหลือ
บ่เหลือ สองตัวนี้ต้องมา
เอาไปใส่เลขวัน
เอาไปใส่เลขประจำวัน วันพุธ
บ่เหลือดอก ไม่แต่ 9 กับ 0
ได้ 9 กับ 0 ไอ้สูตรนี้พี่น้องนะครับ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่นนะครับ หลักหมื่นบวก 4 ได้ 9 หลักแสนบวก 2 ก็ได้ 9 กับ 0 นะครับ หลักพันบวกหลักร้อยนะครับ แล้วก็บวก 7 คงที่ก็ได้ 9 กับ 0
บ่เหลือดอก เข้า
บ่เหลือเนาะปู่ ลาวพัฒนานะครับผม วิ่งลูดนะครับผม บนล่าง
วันกำลังวัน15มันสิไปมันบ่ไปเนาะ
ครับ
ไปเลขตัวรอง
ครับปู วิ่งลูด9กับ0บนล่าง
ที่ประกบให้ FC นั่นประกบผิดเด้อ
ครับให้เบิ้งน้ำในบะของบ่าวเทา
นะเบิ่งในบ่าวเฒ่านี่ละคลิปบ่าวเฒ่านี่
ครับกับแม่หมูครับ
ที่แรกว่าสิเอา88มันเป็น89พิมพ์ผิด
92 92 94ครับปู
เบิ้ล ประจำวันพุธบ่
วันพุธครับ ครับปู
นี่ละเอาตัวนี้มาใส่เลขวัน
ครับมีเก่าอย่างแน่ปู
นะ
92 94 98 02 04 08
12 7เป็น84ได้ป่ะนี่
10 12 7เป็น84ของวันพุธเนี่ย ติด8ติด4โอ้
12 7เป็น84ส่งมา
ต้องมา
3ตัวป่ะนี่
ครับผม3ตัวเขียนเส้นนี้ก็ได้ปู
ใส่แถวใต้เขียนวันที่
ครับวันที่ 31
31 เดือน
1
1 ปี
67ปู
67
ปู578เส้นนี้นะปู
3ตัวมันต้อง
098 094
มันใช่เนี่ยสามตัว
088นี่บ่ปู เอาท่านผู้ชม อันนี้ชุดเก่าได้อพี่น้องได้ออันนี้ชุดวันจันทร์วันจันทร์99นะครับ วิ่งรูด4นะครับ3ตัวเกือบแตก 399 3ตัว 499ด้วยท่านผู้ชมเห็นไหมครับผม อันนี้แคปหน้าจอของวันพุธที่ 31 มกราคม 2567 ไม่ให้ปูเขียนให้เลยพี่น้องนะครับ จังแม่น มาเบิ้ลนะครับวันศุกร์กับมาเบิ้ล22 วันจันทร์กับมาเบิ้ล99นะครับ2ตัว48ไอ้49นะครับออก84วิ่งรูดกับแม่นได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ อันนี้ของวันพุธ9กับ0นี่มาแน่นอนบอกปัว
เพราะว่ามันเลขเด่น9กับ0เด้อ
ครับ
901 งวดนั้นมันก็เป็นบ้านนี้
ครับ
ระวังตัวนี้ล่ะติด9กับ0ไว้
ครับ
คือ
098 094
FC ถือตูดบ่ได้จักบาท
<laughs> เดี๋ยวปัว3ตัว098 094และก็ 088 12 7เป็น
094 0 12 7เป็น84
ให้ติด8กับติด4
ติด8กับ4
กับก็จะ94 98 04 08 44 88ท่านผู้ชมตัวที่ปูเน้น
เอฟ
แคปหน้าจอนะครับ9กับ0มาเลยมาแน่นอน
9กับ0มา
ครับผม
เพราะว่าเฮ็ดตามสูตรนี่มันก็มีแต่9กับ0เด้อ
ครับ92นะครับ92 94 98ได้ท่านผู้ชมเด้อ02 04 08นะครับเบิ้ล คือ22 44 88ได้ครับปูจะให้มีกันเบิ้ลนอกทุกรอบเด้อพี่น้องเด้อ3ตัว098 094 088นะครับ สูตรคุณปูคือ12 7บ่ปู
คูณกำลังวัน
กำลังวัน
มันหันมันบ่ไป12 5เป็น60มันบ่ไป
กำลังวัน17บ่ปูวันพุธ
17กำลังวัน
กำลังวัน17 12 7เป็น84นะครับผมเอาปูกันเน้นให้94 98 04 08 44 88ถ้าทำช่วงแคปหน้าจอ ลาวพัฒนา
โอ้ยเกือบแล้วเนาะเกือบ
<laughs> เกือบ3ตัวแตกนะปูเนาะ
399
399นะครับท่านผู้ชมนะครับผม เอา
สร้างว่าเป็น399นี่ออกเป็นออก499 เว้ย
นะครับพี่น้อง กราบขอบคุณปูนะครับท่านผู้ชมครับพอกันคลิปหน้าครับผมให้เฮงๆเรื่อยๆอีกเด้อครับ
เริ่มแล้วเริ่มจะเข้ามาแล้ว
ลาวพัฒนาพี่น้องสวัสดีครับ